สนุกค่ะ ทุกวันนี้ก็แบบพอถึงเวลานอนจริงๆก็ยังนอนไม่หลับเลยนะพี่ ขนาดเวลานอนมันน้อยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ
เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเราไลฟ์กี่ชั่วโมง
18ค่ะ
18
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่เหลือเราทำอะไรบ้าง
ก็นอน3ชั่วโมงเล่นกับลูกประมาณ2ชั่วโมงค่ะ กินข้าวแล้วก็ขึ้นเลย
แล้ววันนี้มันผ่านไปแล้ว3วันสรุปแล้วลูกค้าที่เข้ามามีทั้งหมดกี่แบรนด์
Confirm แล้วเนี่ยประมาณ 2-3 พันแบรนด์ค่ะ แต่ว่าเหมือนรอตอบแชทก็อีกประมาณเป็นหมื่นๆแชทเลยค่ะ
เราอึ้งไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อึ้งค่ะ แล้วก็ดีใจด้วย เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะพอเราได้ทำจริงๆ เราจะรู้ว่ามันเหมือนเป็นการได้ช่วยเหลือสำหรับบางส่วนบางแบรนด์ที่เขาเหมือนติดลบหรือแบบของติดเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้การตลาดกับออนไลน์มันกลับมาคึกคักเหมือนเดิมในวันที่ทุกคนปลูกฝังไปแล้วว่าออนไลน์มันกำลังจะไปไม่รอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจ แล้วก็กำลังการซื้อของลูกค้าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนคือตามหาของกันอยากซื้อกันแบบสนุกมากค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่วันนี้มันต้องแลกมาด้วยดราม่าในครอบครัวของเรา
เอาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นการแลกเพราะว่าหนูไม่ได้คิดไว้ตั้งแต่แรกแต่มันเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสณวันนั้นหนูอาจจะมีสายเลือดแม่ค้ามั้งคะที่พอคนดูเยอะๆเราจะปักตะกร้าตลอดคือวันนั้นอ่ะเราเคลียร์เรื่องของเราเสร็จแล้วแต่คนดูยังอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็ขายของอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรแบบที่ผิดกฎหมายแล้วพอทำแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันเรียวมันแบบ มันสนุกก็เลยทำไปเรื่อยๆเพราะว่าหนูรู้สึกว่าช่วงนี้สภาพจิตใจหนูต้องรับอะไรแบบนี้ต้องมีความสุขไว้ก่อนอาจจะต้องผ่านไปสักพักถึงจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนชื่นชมเราว่าเราพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ใช่ค่ะหนูเห็นด้วยอยากให้คิดแบบนั้นมากกว่าค่ะ
งั้นย้อนถามถึงดราม่าในครอบครัวนิดนึงจุดแตกหักมันเริ่มมาจากอะไร
โอ้โหจริงๆอ่ะหนูสรุปให้พวกพี่สั้นๆเลยคือหนูไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้วเพราะว่าหนูไม่อยากให้ใครต้องโดนด่าซ้ำๆแล้วแต่ขอสรุปให้ได้เลยว่าหลังจากนี้คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือหนูรับได้หมดแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับบทเรียนในสิ่งที่เกิดขึ้นและขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตให้มากกว่าเดิมที่ผ่านมาที่พวกเราเหมือนเป็นทุกข์กันทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจนคิดว่านี่มันคือฟางเส้นสุดท้ายของเราเลยไหม
มันขาดแล้ว
มันขาดแล้วด้วย
ฟางเรื่องหนี้สินขาดแล้วแต่คำว่าครอบครัวไม่มีคำว่าตัดขาดแน่นอน
ทำไมเราถึงใช้คำว่ามันขาดแล้วมันยังมี
เพราะว่าหนูมันเป็นเรื่องที่หนูเก็บสะสมมาในใจตลอดที่ทุกครั้งที่หนูแบบเจอพี่ๆนักข่าวหรือว่าไลฟ์สดหนูต้องปกปิดเอาไว้ว่าที่บ้านเรามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ณวันนี้ มันเคลียร์แล้ว
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามนะว่าสิ่งที่แม่พูดมาเราโอเคกับสิ่งที่แม่เขายอมรับผิดไหม
เราประกาศวันนี้ 3 ล้านคือ
ที่เป็นหนี้
คือจริงๆอ่ะการที่หนูออกมาชี้แจงอ่ะหนูไม่ได้เป็นการอยากเอาชนะพี่แต่มันเหมือนเรา จะมานานแล้วอ่ะ มันสมควรเกิดขึ้นแล้วไม่งั้นทุกอย่างมันพังไปหมดโดยเฉพาะแม่ด้วยคือถ้าเขาไม่หยุดมันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเขาด้วยไม่ว่าจะเจ้าหนี้หรือสุขภาพหรือว่าอะไรอ่ะ แล้วอีกอย่างพอหนูไม่ออกตัวเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าความปลอดภัยของแม่เท่ากับศูนย์แต่ณวันนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วมันแตกหักมันเสียใจแหละแต่ว่ามันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนค่ะแต่ว่าทุกคนต้องเข้มแข็งมากๆไม่ว่าจะหนูลิลลี่หรือตัวแม่แล้วก็ยิว
แสดงว่าเจนยอมรับในสิ่งแม่ยอมรับในสิ่งที่แม่ออกมาพูดว่าแม่ทำตรงนั้นจริงโดยที่เราไม่ได้ตอบในไลน์ว่าใช้อารมณ์ตอบว่าแม่อยากไลฟ์ก็ไลฟ์ไปอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะหนูมีการตอบกลับแชทไปว่าถ้าแม่ทำเพราะแม่อยากทำอ่ะ
อารมณ์อ่ะ
แม่ทำได้เลยแต่ถ้าแม่อยากประชดประชันอ่ะ มันไม่โอเคมันไม่ได้ผลแล้วกระแสโซเชียลมันแรง
อืม
แต่เราก็ห้ามไม่ได้
อืมเจน
แสดงว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะช่วยเหลือ
ก็ถ้าเรื่องหนี้สินก็หนูว่าครั้งนี้ใหญ่สุดแล้วนะ
อืม
คือมันแมสแล้วอะมันแบบเจ้าหนี้คงเห็นกันหมดแล้วอะ เราก็รู้สึกว่ามันคงครั้งสุดท้ายแล้วที่มันจะเกิดขึ้นแหละแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าหนี้สินเจนนี่ไม่จ่ายใครแล้วแต่วันนี้อะเมื่อกี้ที่ประกาศในรายการพี่หนุ่มว่าทำไมถึงยอมจ่ายคือช่วงนี้รายได้หนูมันเยอะ
อ่าฮะ
จนเราไม่ได้รู้สึกเสียดายแต่ก่อนหน้านี้หนูเสียดายเพราะกว่าจะหามาได้มันยาก
อืมอืม
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่แม่ด้วยที่หนูจะช่วยคือตอนนี้หนูคิดเลยว่าหนูจะช่วยเหลือสังคมได้ไงบ้างกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า มันมหาศาลจริง
อืมใน part ของแม่เราจะช่วยใช้หนี้ ที่แม่เป็นอยู่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าแม่รับนะคะแต่ว่าถ้าเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าณวันนี้เขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
หรือเขาอาจจะไม่โอเคกับเราไปแล้วหรือว่าเขาอาจจะขอเวลาสักพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นการล้างหนี้ครั้งสุดท้ายให้แม่ได้ไหม
ก็ล้างทุกเรื่องเคลียร์ทุกประเด็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนมีปมกันหมด
อืม
เห็นบอกว่าตอน
ยิวก็ถูกเข้าใจผิดในบางเรื่อง
อ่า
ลิลลี่ก็ต้องนั่งปกปิดในบางเรื่องหนูก็ต้องมานั่งแบกความทุกข์ไว้ในใจอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการเคลียร์
อ่า
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็คือยังไม่กล้าปลดบล็อกแม่เลย
ใช่แต่เมื่อกี้ปลดละ
อา
รู้สึกว่ามันอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดละ
ถ้าแม่โทรมาอยากจะบอกอะไรกับแม่บ้างคะ
หนู set zero ได้เลยค่ะเพราะว่ามันเคลียร์แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาจะเซตได้หรือเปล่าอ่ะต้องคิดอีกทีเพราะว่า ไม่เคยโดนด่าหนักๆเหมือนที่หนูเคยโดนไงคะเหมือนหนูรับได้แล้วคนด่าทุกวันนี้หนูชิลแต่คนที่มันไม่เคยโดนอ่ะ ก็ต้องแย่แหละต้องใช้เวลา
อืมอย่างตอนนี้หลังบ้านเราเคลียร์ยังไงบ้างกับลิลลี่เองกับยิวเองที่ได้รับผลกระทบไปพร้อมกัน
ยิวเนี่ยไม่ต้องเคลียร์เลยค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาคิดมาเสมอว่ามันต้องมีวันนี้
อืม
แล้วเขาก็ได้แต่บอกว่าทำดีแล้วไม่ต้องรู้สึกผิด ส่วนลิลลี่ก็น้องเข้าใจแต่น้องก็เสียใจ
อืม
น้องอยากให้แม่กับพี่เจนรักกันอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ลิลลี่โตได้ขนาดไหนที่จะยอมรับปัญหาความจริง
ก็รับได้ค่ะเขารับได้เพราะเขาก็ move on เร็วนั่งขายของอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเพราะว่าเป้าหมายของเราอีกหนึ่งอย่างคือเราก็ไม่อยากให้ลิลลี่ต้องเจอแบบเราแล้วล่ะ อย่างน้อยมันน่าจะน้อยลงหรือไม่ก็ไม่เกิดขึ้นแล้ว
มันเหนื่อยไหมกับการเป็นคนกลางที่ต้องมาสานรอยร้าวในครอบครัว
ก่อนหน้านี้เหนื่อยค่ะแต่วันนี้ไม่เป็นไรละ
อืม
วันนี้คือรู้สึกว่า ต่อให้พี่หนุ่มจะเป็นกาวใจให้มันจะดีหรือไม่ดีสำหรับหนูคือหนูโฟลว์แล้วหนูโฟกัสลูกโฟกัสงานดีกว่าค่ะ
กลัวไหมคะว่าปัญหา นี้มันจะกลับวนกลับมาใหม่
ไม่กลัวค่ะถ้าเกิดก็ถ้ากลับมาอีกก็ ทำใจไว้แล้วคือ ถ้ารอบนี้มันหนักขนาดนี้แล้วมันยังเกิดขึ้นอีกนั่นแปลว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเพราะว่าหนูก็ต้องใช้ชีวิตของหนูเหมือนกันอะไรเงี้ย
เจนนี่คิดว่าการล้างหนี้ให้แม่ครั้งนี้เรามีหลักประกันอะไรที่มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก
ไม่คิดค่ะไม่มีหลักประกัน ไม่ต้องสาบานไม่ต้องยืนยันไม่ต้อง confirm การกระทำเท่านั้นค่ะพี่ที่มันจะเป็นหลักฐานให้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
อืมอ่ะกลับมาเรื่องไลฟ์ของเราเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยอดขายก็มาแต่ว่าดราม่าก็มากันในทุก
ก็โอเคนะคะขอบคุณทุกคนที่ไม่ว่าจะเข้ามาด้วยเหตุผลอะไรจะ คนที่ดราม่าก็เหมือนกันคือตอนนี้หนูมีดราม่ารายชั่วโมงเลยเพราะว่าทุกคนอยากให้มันเป็นไปตามที่ทุกคนอยากได้แต่ว่าหนูบอกเลยว่าถ้าทุกคนเข้ามาแล้วได้ดราม่ากลับไปก็อย่าลืมหาประโยชน์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วด้วยเพราะว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์พวกเรานะพี่แล้วตกงานเป็นหนี้เป็นสินไม่มีงานทำนะทริคเทคนิคในการทำมาหากินเกิดขึ้นตลอดเวลาและมีเยอะมากอยากให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดร่วมกัน
อืม
ถึงแม้ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็ดราม่าได้ค่ะแต่ขอให้อยู่ภายใต้เขตกฎหมายเพราะว่าถ้ามัน
อืมอืม
อันไหนที่กฎหมายเล่นได้หนูก็คงปกป้องตัวเองเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนก็คิดว่าจะทำอะไรกับหนูก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
กับดราม่าที่บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเหมือนเราอะเลือกเข้าข้างสามีแทนที่จะเป็นแม่
อ๋อกลับไปเรื่องเดิมโอเค ไม่ได้เข้าข้างค่ะคืออย่างที่บอกถ้าเข้าข้างคงไม่ทะเลาะกันหนักขนาดนี้ วันหนูพูดไปแล้วว่าหนูทะเลาะกับเขามาตลอดเพราะหนูก็รัก ของหนู อะไรเงี้ยแต่ว่าพอหนูมานั่งคิดอีกทีอะ ลูกขาดพ่อไม่ได้ แล้วเราก็ยังรักกันทำไมเราต้องให้เหตุผลที่ไม่ใช่เหตุผลที่มันมาจากเราสองคนต้องมาทำลายความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมกลับมาเรื่องขายของกันนะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
คิวตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
เออ
ยาว
อ๋ออยากให้มันยาวไปเป็นปีๆเลยนะ
โอ้ โห
แต่ว่าไม่รู้ทำได้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวหนูก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้เซนส์อีกทีนึงว่าควรพักตอนไหนและกลับมาตอนไหนอะไรเงี้ยแต่มันต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วในทุกเดือนแต่ณวันนี้มันยังลงไม่ได้เพราะว่าค้างอยู่ไม่รู้กี่พันเลย
เจนนี่คิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเพราะตัวเราหรือว่ามันเพราะฟุกหรือว่าเพราะยังไงถ้าเราวิเคราะห์อะ
มันไม่ฟลุกแน่นอนค่ะถ้ามันฟลุกอ่ะมันดูง่ายไปหนูว่ามันเกิดขึ้นหนึ่งเลยนะ หนูว่าเป็นผลพวงจากความกตัญญูของหนู
อืม
สองคือเป็นผลที่หนูอ่ะขยันจนหนูเข้าใจใน TikTok จนหนูแทบจะสิงเข้าไปอยู่ข้างในแล้วหนูสามารถ แกะสูตรออกมาแล้วทำมันสำเร็จได้ขนาดนี้ มันเป็นสูตรที่หนูใช้เวลาแกะมันมา8
อืม
ปีกับผู้ติดตาม19 ล้านและกับยอดขายนะวันนี้ที่เราทำได้อะไรเงี้ย
อืม
เคล็ดลับในการไลฟ์ของเราไม่ได้ยาก
ที่รักษา engage ตลอดเวลา
เรียวค่ะเรียว เรียวแล้วก็มีคนบอกว่าให้หนูจัดการระบบการจัดการที่ดีงามหนูรับปากว่าหนูจะทำให้ดีขึ้นแต่จะไม่ทำให้มันดีมากแน่นอนเพราะว่าถ้ามันดีมากเดี๋ยวมันจะไม่เรียวละมันจะเป็นการฟิกแล้วมันจะเป็นการแบบเฮ้ยเรามาเพื่อขายของอย่างเดียวจะเอาเงินลูกค้าอย่างเดียวละเราอยากเสิร์ฟความบันเทิงเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยถ้าตะกร้ามันไม่มีตอนนี้พี่ดาราต้องขึ้นด่วนตอนนี้มันเป็นยังไงลูกค้าวิ่งของมาส่งตอนนี้มันเป็นยังไงหนูอยากให้ทุกคนเป็นอย่างนี้เพราะว่าพอหนูมีระบบการจัดการที่ดีหนูจะไม่มีตัวอย่างให้กับแบรนด์ใหม่หรือว่าคนที่เขาอยากทำให้เห็นละเพราะมันจะยากแล้วหนูอยากให้คนที่เขากำลังจะเริ่มต้นเห็นว่ามันง่าย
อืม ทำไม อ่า อ่า อื คนก็เลยมองว่าเราเลือกแต่ดาราที่ไปไลฟ์สดด้วยกัน
โอ้ยไม่ได้เลือกแต่มันเป็นการผลประโยชน์ร่วมกันค่ะขึ้นสลับกันสร้าง engagement สร้างกระแสที่ดีผลประโยชน์ร่วมกันหลังจากนี้แบรนด์ไหนรับสไตล์นี้ไม่ได้เราขออนุญาตไม่รับแต่ถ้าใครรับได้คุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ
อืม
ตอนนี้ดาราที่ต่อคิวเข้ามาไลฟ์กับเรามีใครบ้าง
โอ้โหเยอะมาก
เอาวันนี้ก่อนเลยก็ได้เอาวันนี้
วันนี้ก็คือหลักๆคือจะเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยประมาณ8คนพี่กระแตธัญญาพี่หนูเล็กบลูเบอร์รี่แล้วก็ น่าจะมีคุณนุกธนดลเนาะวันนี้น่าจะมี พี่หนุ่มกะลาพี่โอกับแฟนเนาะแล้วก็อันนี้พูดอย่างเงี้ยให้คนไปดูในไลฟ์ <laughs> แล้วก็มีพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย
ตกลงยังไงครับพี่หนุ่มกรรชัย
ยังไม่บอกว่าไม่ไป
เราการันตียอดให้เขา20 ล้าน
พูดไปงั้นนะคะล่อแกก่อน
แล้วถ้าไม่ได้เป็น
ได้ไม่ได้
จ่ายก่อน
ไงถ้าไม่ได้เป็นไร
ก็เรื่องของแกเลยอ่ะ
แต่3 ล้านเรายังไม่ได้เลยนะ
ก็ยังไม่จ่าย
ยังไม่ลบโพสต์ค่ะ
ยังไม่รู้โพสเหมือนกัน
โพสต์ไปแล้วทวงหนี้
แต่ว่าเมื่อกี้พี่เบิ้ลเข้ามาไอ้พี่ก้องเข้ามาแล้วว่าอย่ามาเล่นกับคนนี้อย่ามีเรื่องกับคนนี้
ใช่ค่ะแต่ถ้าเขาเป็นหนี้สินหนูสามารถเอาผิดทางกฎหมายเขาได้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม
โอ้โห
เขาบอกไหมเขาบอกเหตุผลไหมว่า
เออ
รอเลย
ทำไมยังไม่จ่าย3 ล้าน
อ่ะ รอฝ่ายบัญชีตื่น
อ๋อเราฝ่ายบัญชีตื่น
เห็นบอกว่ามีพี่เดี๋ยวมีพี่อ้ำพี่ปู
ใช่ค่ะพี่ขวัญ
พี่ใหม่ พี่ขวัญ
อ่า
พี่โดมปกรณ์
เออ
พี่ชาคริต
เราคิดว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้ป่ะ
ไม่คิดค่ะสนุกมากเลยถึงบอกว่ายังนอนไม่หลับเพราะมันตื่นเต้นถ้าคิดมาแล้วมันไม่ตื่นเต้นหรอก
อืม
แต่ว่าสนุกชอบแล้วพูดกับยิวแล้วอยู่ๆไลฟ์ไปนี่ได้ระดับโลกมาอยู่ในไลฟ์ด้วยเนี่ยคงจะเป็นยังไงวะเพราะว่าพอมัน mass ระดับประเทศเนี่ยมันก็เป็นสื่อก็จับจ้อง หนูแบบมีติดแฮชแท็กไอ้นั้นด้วยนะของโลกอะไรนั่นน่ะ
อ๋อเทรน
เทรน
ถ้าแบบโอ้โหถ้า
อย่างนี้ก็ต้องให้ยูจินมาพูดภาษาอังกฤษเหรอ
แบรนด์ดีเอาเขาเริ่มพูดได้แล้วนะ
ใช่เพราะยูจินเรียนมาแล้ว อ่า
แม่นี่เริ่มอายแล้ว
เออแต่คนก็เลยมองกันว่าทำไมถึงเลือกแต่ดาราไม่เลือกลูกค้ารายเล็กๆทำไมตรงนี้เจนนี่อธิบายยังไงบ้าง
ไม่ค่ะ ถ้าดูตั้งแต่แรกจะเข้าใจว่าการที่ดาราขึ้นสลับกับลูกค้าทั่วไปอ่ะมันได้ประโยชน์ส่วนร่วมกันยังไง ให้ไปดูในไลฟ์ดีกว่าจะเข้าใจค่ะ
แต่คนเลยมองว่าปักตะกร้าได้สมมติร้อยบ้านไอ้พันบ้านไปแล้วอะเขาซื้อจริงไหมเขาโอนจริงไหมหรือว่าแค่ปักเพื่อที่
อันนั้นเป็นความเสี่ยงของผู้ที่จ้างหนู
อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะแค่ยอดวิว 50,000 บาทแลกยอดวิวหลักแสนหลักล้านอ่ะคุ้มที่สุดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากแบกรับความเสี่ยงคุณก็ตัดจบ1,000 ออเดอร์ได้เลยแต่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาอยากไปต่อเองหนูถามตลอดว่าพี่ไปต่อไหมพี่ไปต่อไหม
อืมอืม อืม
เขาไปต่อไปต่อแล้วหนูบอกนะว่ายอดที่ยกเลิกกับยอดที่มันไหลไปในระหว่างที่เรากำลังจะลงไลฟ์ลงตะกร้า
อืมอืม
เทียบกันไม่ได้
อืม
เหมือนพี่หนุ่มอ่ะคนยกเลิกแกมีแน่นอนแต่ตอนนี้นะตะกร้าแกจาก19น่าจะไปเกือบ30 ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นคุ้มค่าค่ะต่อยอดให้มีประโยชน์เพราะหนูไม่ห่วงตัวเลยรอบนี้หนูให้มัน
อืม
fever
อืม
เต็มที่แต่อยู่ภายใต้กฎหมายแค่นั้น
อืม
นอกจากนี้ยังมีนักวิเคราะห์การตลาดอะไรต่างๆโอ้ยก
ชอบชอบชอบ
เออ
หนูว่าไม่เคยอ่านอะไรแบบนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่ยาก
วิจารณ์ เออ
พอเขามาแบบ มาไขเรื่องเราเราเข้าไปอ่านเราดูมีความรู้นะ
แล้วมันเป็นไปอย่างเขามาที่เขาวิเคราะห์
เออ เออวิเคราะห์
ก็ถ้าถูกใจก็จะแชร์เลย
เอ
เพราะว่าไม่สามารถอธิบายได้แบบนั้นเลยอ่ะแต่ใช่หมด
อ่า
เออ
ก็จะไป confirm ให้ว่าถูกต้องเลยค่ะแบบนี้เลย
เออ
แต่ว่าบางคนก็ถูกหมดบางคนก็มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง
เออ
แล้วอย่างบางคนมาแซะมันทำให้เราน้อยใจหรือว่าท้อแท้
ไม่ค่ะทุกดราม่าที่เกิดขึ้นเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินได้เสมอ
เออ
เพราะว่าเงินอยู่ที่บ้านเจนนี่
ใช่เงินไม่ได้อยู่ในอากาศอยู่ที่บ้านเจนนี่ค่ะ
อยู่ที่ว่าเจ็ด
แสดงว่ามันคุ้มค่ากับบ้าน100 ล้านแล้ว
โอ้ใช่ใช่
ที่บอกว่าบ้านหลังนี้จะทำระยะเวลา
ดีใจมากค่ะคงอยากเดี๋ยวต่อไปคงต่อยอดละ
คิดว่าแบบว่า ไลฟ์ครั้งนี้ปิดได้หมดเลยไหม
ปิดอะไรเหรอคะ
ขอซื้อสด
เขาไม่รู้แล้วหมายถึงว่าจะปิดแบบว่าปิดจ็อบอะไรทั้งหมดในปีนี้
มันก็คงมีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นกับยิวเพราะว่าเราอยากมีธุรกิจที่เข้าตลาดหลักทรัพย์
อืม
อ๋อมองเจนนี่มองไปไกลอยู่
มองไปไกลถึงขั้นนั้นค่ะแต่ได้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า มันเกิดความสุขละ ต่อไปจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าหลังจากนี้ต้องใช้เงินให้มีสติ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าวันนี้ยืนณจุดนี้แล้วอนาคต5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้าบอกเจนนี่ตกอับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
สังคมรุมประนามแน่นอนเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีสติ
อืม
แล้วก็ balance เงินให้ดีว่าเก็บไว้รักษาตัวเท่าไหร่ให้ลูกเรียนเท่าไหร่ลงทุนต่อยอดธุรกิจเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนี้เหมือนแบบตั้งใจจะ ลงทุนในเรื่องของ passive income ก็คือทำงานให้น้อยลงแล้วให้เงินมันทำงานต่อเงินมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาทั้งชีวิต30ปีคือแรงกายแรงใจจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เงินเก็บลูกทั้งสองคนไปเรียนถึงปริญญาโทเลยไหมครับ
จบเอกแล้ว
โอ้ย
ว่าทัวร์ลงอีกเนี่ยทัวร์ลงอีก
เออแล้วเป็นไงบ้างอย่างบางคนเขาบอกว่า
เขาหาเองนะยูจินน่ะเขาพรีเซนเตอร์เยอะ
เอออย่างบางคนที่ขายไม่ได้แล้วเขาก็มาดราม่าใส่เราว่า ทำไมเขายอดไม่
ก่อนหน้านี้หนูไม่เป็นไรแต่หลังจากนี้หนูขอแจ้งเลยว่าหนูไม่อนุญาตให้ใครดราม่าหนูคุณต้องแบกรับความเสี่ยง
อืมอืม
ถ้าจ้างเรานะแต่ว่าหมายถึงเจ้าของแบรนด์ที่จ่ายเงินเรา
อืมอืม
ต้องแบกรับความเสี่ยงให้ได้ต้องเข้าใจกฎกติกาที่คนส่วนใหญ่รับได้ค่ะ
อืม
ให้มันมีความสุขดีกว่า
อืม
ถ้าทำแล้วไม่มีความสุขทำแล้วคาดหวังกดดันอย่าเลยค่ะ
อืมทำไมเราไม่รับ2 ล้านที่เขาจ้างเรามา
โอ้โห
ว่าให้ขึ้นไลน์เขาก่อน
ตอนเห็นก็ตาโตอยู่นะแต่คิดแบบอย่าเลยมันมีแบรนด์รออีกเยอะ
อื
ใช่ค่ะ
มตอนนี้เราได้เท่าไหร่ทั้งหมดแล้วคร่าว
คูณกันเอาเองคิดกันเอาเองดีกว่าเดี๋ยวพูดก็โดนด่าอีก
ๆอ่ะ 3 วันครึ่ง3 วันครึ่งรวมมาเท่าไหร่ตะกร้าไอ้1,000บ้านเท่ากับ 50,000
เอาเป็นว่าหนู confirm แล้วประมาณเกือบ 5,000 แบรนด์ที่ชำระเงินแล้ว แล้วก็รออีกประมาณเป็นหมื่นแบรนด์
สิ้นปีนะคิวนี้ <laughs> ถ้าจะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าหนูจะอะไรเดี๋ยวหนูจะตอบแทนสังคมให้จุกๆเลยค่ะ
หมื่นแบรนด์ แสดงว่างานในวงการบันเทิง
รับเหมือนเดิม
อ้าว
เอาเวลาไหนไปทำ
คือจะเป็นแค่แม่ค้าได้ไงเดี๋ยวคนก็ไม่ดูมันก็ต้องต่อยอด
เออ โอ้ยอย่างไร
เรารู้สึกไงว่าตอนนี้เราเป็นจุดศูนย์รวมดารามาอยู่ที่
รู้สึกง่วง
รู้สึกว่า
บ้าน
รู้สึก
ง่วงรู้สึกง่วง
อย่าเพิ่งวูบนะ
รู้สึกไงเรารวมดารามาอยู่ที่บ้านเราโดยที่
ศูนย์รวม
โอ้ยอันเนี้ยถามแบบไม่เคยถามนี่คือหนูโคตรดีใจนะเพราะหนูเป็นคนบ้าดารามาก
ไม่ได้ อืม
อย่างพี่พุทธอย่างเงี้ย
พุทธ
หนูเคยพูดมา7 ปีที่แล้วกับพี่วูดดี้ว่าหนูชอบมาก
อืมแต่มาติดต่อ
เมื่อคืนแกไปนั่งแบบให้หนูนั่งดูใบหูแกอยู่ใกล้ๆอ่ะ
หล่อยันหู
อ่า
แบบแล้วเมื่อคืนหนูอยากปิดยอดให้แกหมดเพราะว่าถ้าหมดมันจะได้กรี๊ดแล้วกอดกัน
อ๋อ
เออ
เอาเป็นซีน
ก็แอบกอดเขาแล้วนี่
เป็นซีน
ที่สุด
และข้างหลังที่ผัวเรานั่งอยู่ไม่นั่งมา
ดีใจกับเขา
โอ้ยผัวหนูเวลาพี่พิมพ์ประภามาอะไรมาก็ตาลุกวาวกันทั้งคู่อ่ะให้ทุกคนมีความสุขดื่มด่ำกันให้เต็มที่
เออ
<laughs> อยู่ในขอบเขตก็พอค่ะ
อืม
แล้วเจนนี่อย่างเรื่องบูมล่ะคะ ที่เราจะให้ค่าตอบแทน
อันนี้หนูมองว่าสบายใจแบบไหนเอาแบบนั้นกันดีกว่า
แล้วเขาซับแล้วบูมมันโอเคไหมหมายถึงว่าตอนแรกไปเพราะว่าอยาก
โอ้ยมันขอโทษหนูเช้าเย็นค่ำทุกครั้งที่คนด่าหนูอ่ะมันกลัวหนูไม่จ้างมันแล้วมันกลัวหนูไม่ให้มันมาแล้ว
อืม
หนูบอกว่ามึงไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดมากเอาที่เรามีความสุขกันแล้วก็ พี่คิดดูนะถ้าวันนี้เราฟิกค่าจ้างบูมเป็นแบบสมมติตายตัวหรือว่า200,000 300,000กลายเป็นว่า ลูกค้าจะไม่มีใครให้ทิปบูมแล้วนะในขณะที่วันนี้ทิปของบูมคือหลักล้าน
อืม อืม
แบบนี้แหละเชื่อหนู
อืมแล้วเมื่อกี้บอกอยากตอบแทนสังคมเราอยากตอบแทนในแง่ไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าหนูอยากตอบแทน คนที่เป็นตรงโจทย์กับหนูตอนหนูเริ่มชีวิตเริ่มต้นมั้งคะชีวิตก่อนรวยมั้งคะหนูอยากให้มันเป็นแบบนั้น หนูอยาก support พวกเขาหนูอยากให้พวกเขาสำเร็จแบบหนูแต่ว่าจะไปในทิศทางไหนเดี๋ยวหนูคิดอีกทีนึง
อืม
อาจจะมีรายการเกิดขึ้นอาจจะมีอะไรใหม่ๆที่คนด้อยโอกาสได้มาทำร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ต่อยอดความสำเร็จ ให้มันเกิดขึ้นได้มากที่สุดแต่ว่ามันยังคิดไม่ทัน
อืม
แต่รู้ว่าต้องทำ
แต่สิ่งที่เราคิดทันคือเราอยากทำหนัง
หนังอยากทำ
ตีแผ่ชีวิต นักขายของเรา
ใช่เพราะว่าหนูอยากเป็นผู้กำกับมานานแล้วแล้วก็มันต้องใช้เงินในการลงทุนแต่วันนี้หนูมีเงินที่จะทำหนังได้แล้ว
อืม
แล้วหนูก็คิดว่าหนังที่มันน่าจะแมสเลยปีหน้าต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการขายของของหนูนี่แหละ
อืม
และเรื่องนี้คนอื่นทำก็มันน่าจะไม่แมสเท่าเรานะ
อ่า
ก็เลยแบบเดี๋ยวคิดก่อนเพราะเราเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการขายของออนไลน์บ้างทั้งดีและไม่ดีเราอยากตีแผ่ให้สังคมเห็นเพื่อเป็นประโยชน์
อืม เห็นว่าเราดิวดาราทุกคนที่มาเจอ
ทุกคนบอกว่าพร้อมไปเล่นแต่พี่ขอเข้าไลฟ์คืนนี้ได้ไหมอย่างนี้
เออ
เออ
<laughs>